ก็เหมือนกับว่าผมสงสัยว่าการที่เราจะมาเป็น Project Manager Coordinator หรือ Producer เนี่ยครับเราจำเป็นที่จะต้องทำงานของ Artist เป็นไหมเหมือนกับเราจะต้องเป็น Artist มาก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยมาทำงานประเภทนี้หรือว่าเราทำงานสายอื่นแล้วมาทำเป็น Producer หรืออะไรแบบนี้ได้
พี่ว่าถ้าเราเป็น artist มาก่อนก็ดี แต่ไม่ได้เป็นมาก่อนก็ไม่เป็นไร เพราะพี่ว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะเอาจริงการที่เราเป็น artist มาก่อนอย่างน้อยเรารู้ว่า artist คิดยังไงสมมติเราเป็น animator มาก่อนมาเป็นทีม production อย่างเงี้ยสมมติเราต้องประเมินเวลาในการทำงานประเมินความยากง่ายของช็อตเราก็จะพอจะรู้เพราะเราทำมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้เป็น artist มาก่อนเลยก็ไม่ใช่เรื่องแย่เพราะพี่ว่าจริงๆแล้วอะ skill ที่ production ต้องการจริงๆก็คือความละเอียดรอบคอบ skill การสื่อสาร skill การแก้ปัญหามีวาทศิลป์แล้วก็กล้าตัดสินใจสำคัญที่สุดคือมีความรับผิดชอบกับคำพูดตัวเองพี่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เป็น artist มี skill พวกอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องแอนิเมชันเรื่อง CG มันก็ค่อยเรียนรู้ได้เพราะจริงๆพี่ก็มาจากเริ่มต้นจากการที่ไม่ได้รู้เรื่องแอนิเมชันก่อนเลยนะมันเป็นความบังเอิญมากที่มาทำแอนิเมชันประมาณ 20 ปีละโดยที่แบบไม่ได้มี passion เหมือนคนอื่นว่าส่วนใหญ่เวลาเราเจอคนเข้ามาทำแอนิเมชันโอ้ยชอบแอนิเมชันมากชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้ชอบดูการ์ตูนเรื่องนั้นพี่เป็นคนไม่ได้อินเลยนะแต่ว่าก็อยู่ตรงนี้มา 20 ปีแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหนีไม่พ้น
<laughs>
พี่น้องมาจาก graphic design ซึ่งแบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับแอนิเมชันเพียงแต่ว่าความเกี่ยวข้องนิดนึงที่เป็นกราฟิกของบริษัทแอนิเมชันมาก่อนได้เห็น process ของแอนิเมชันอยู่บ้าง แต่ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้สนใจจะมาเป็นโปรดิวเซอร์จนกระทั่งรู้สึกว่าเอ๊ะเราชอบความเป็นระเบียบเหมือนแบบระบบการจัดการที่ดีชอบอะไรที่มันแบบว่า clean clean แล้วก็ลื่นไหลแบบว่า smooth อะไรประมาณนั้นนะคะแล้วทีเนี้ยก็เห็นเพื่อนทำงานโปรดิวเซอร์แล้วก็แบบนี่น่าสนใจนะเราอยากจะทำบ้างเราอยากจะแบบมีระบบความคิดที่แบบคิดเป็นระบบขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบอยากจะทำตรงนี้ก็พยายามไปสมัครเป็นโปรดิวเซอร์แหละสุดท้ายก็จับพลัดจับผลูได้มาทำที่พิจริตหรือว่า M2 แล้วก็พี่วินเข้าไปขอแล้วพี่ก็ไปเป็นแบบว่าลูกน้องพี่วินเขาก็คือหัวหน้าที่แบบสอนงานให้แล้วพี่จะโชคดีที่เจอ supervisor ของทีมที่แบบน่ารักมากเขาก็แบบว่าบอกพวกระบบงานแล้วทีเนี้ยด้วยความที่พี่ใหม่มั้งพี่ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกอะมาเป็นของใหม่สำหรับพี่พี่ก็เลยอาจจะแบบ alert ที่จะเรียนรู้มากๆอะไรว่า pipeline นะเป็นยังไงแอนิเมชันเป็นยังไงมันก็ต้องแบบมี process ในกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบทำยังไงบ้างมันก็แบบรู้สึกสนุกอ่ะ อันดับแรกเลยคือด้วยความที่รู้สึกสนุกก็เลยแบบมาถึงณปัจจุบันว่ายังเป็นโปรดิวเซอร์อยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ
อืมครับผม
พี่ anti นะตอนแรกอะพี่จริงๆพี่ทำพวกงาน post production มาก่อนพี่ทำพวกดนตรีประกอบทำตัดต่ออะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเหมือนเจ้าของบริษัทเขาพยายาม
อ๋อครับ
push พี่ให้มาทำงาน production เพราะว่าพี่จะอยู่ในห้องตัดห้องเสียงอะไรเงี้ยที่จะเจอแบบลูกค้าเจอนักพากย์เจออะไรเขาคงเห็น skill บางอย่างในตัวเราแหละว่าเราสามารถคุยกับคนนู้นคนนี้ได้แล้วเราก็เป็นด่านสุดท้ายในการปิดงานแอนิเมชันเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนคุม deadline ได้คุมเวลาเอาอยู่ประมาณนึงเขาก็เลยคงเห็นบางอย่างแล้วเขา push ให้เรามาทำตรงนี้พี่หนีมา2 ปีเลยนะแบบไม่ทำไม่ทำจนเขาแบบอ่ะถ้า you ไม่ทำ you ก็ออกไปก็คือเหมือนแบบ you จะโตกว่านี้ไม่ได้แล้วนะจะขึ้นเงินเดือนให้ได้ไงนู่นนี่นั่นก็เลย ลองดูก็ได้แต่พอทำแล้วก็สนุกนะแรกๆเราก็ anti แต่เราต้องหาความสนุกกับงานที่เราทำเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องทำ8ชั่วโมงต่อวันถ้าเราจะแบบรู้สึกไม่ happy กับงานที่เราทำก็หดหู่เกินไปเนาะเราก็เลยทำลองดูแล้วพอทำสักพักเรารู้สึกความสุขมันก็คือเรา control ทุกอย่างได้ตารางเป็นสิ่งที่เราจัดการทุกอย่างเราอยากจะประชุมเวลานี้เราจะส่งงานวันนี้เราคุมชีวิตได้เพราะฉะนั้นมันทำให้เราทำ work life balance ได้ด้วยถ้าเราคุมตาราง
อืม โหก็เป็นทัศนคติที่ดีมากเลยนะครับเกี่ยวกับงานการหาความสุขเกี่ยวกับงานด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ถ้าสนุกกับงานแล้วก็โอเคอะ